เป็นโมเดลที่เราคิดว่าอะไรดีอะจริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปก็คือว่า เราอยากทำโมเดลพิเศษกับ CJ ใช่ไหมอะจริงเนี่ยมีความ base มาจาก รุ่น Henry Henry เนี่ยเป็น hand grade ของตัว loafers ของ CJ เหมือนกัน
อืม
แต่ว่า ตัว last เนี่ยเราเปลี่ยน last ใหม่หมดเลยก็คือว่าเอา last ของ3 393 ซึ่งเป็น last ใหม่ของ CJ ที่เขาทำมาเพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วเอง แล้วก็เป็น คู่ MTO รุ่นแรกมั้งที่จะใช้ last 3 393 ด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าความพิเศษของมันจริงก็คือเรื่องที่ผมชอบจริงก็คือว่ามันเข้ากับบริบทของ คนไทยเยอะมากคือเรื่องของที่ว่ามันใส่สบายมาก เพราะว่ามันเป็นหนังที่เรียกว่า Milled Calf ซึ่งเจนก็คงเล่าให้ฟังอยู่แล้วแหละว่าเป็นการที่เอาไปทำกระบวนการ tannery ที่มันทำให้ ใช้เวลานานกว่าเดิมเพื่อทำให้หนังมันนุ่มกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ตัว Superflex sole ซึ่งผมคิดว่าพอคนลองมาแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่แพ้พวก Belgian Loafers เลย แล้วที่สำคัญก็คือว่าเราได้ขอ
อืม
CJ ตั้งชื่อมันว่าชื่อรุ่นที่ Ari ซึ่งเป็น headquarter ของ Decorum นั่นเองเนี่ยครับผมซึ่งเขาก็ agree ด้วยที่จะให้เราใช้ชื่อว่า Ari ซึ่งเป็นชื่อไทยแท้ๆแล้วมาใส่ในรองเท้าที่เป็นรองเท้าอังกฤษอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากเหมือนกัน แล้วก็ คุณหนอนบุ้งก็คงได้ลองอยู่แล้วล่ะว่าใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะนุ่มมากแล้วก็สบายมากแล้วก็เบามากด้วยก็คิดว่าน่าจะตอบบริบทของเมืองไทยได้
เป็นรองเท้าที่พิเศษมากครับขอบคุณมากครับพี่กายครับ
ขอบคุณครับ